มีคนถามมาครับครีเอทีฟผมถามมา
ครับ ฮะ
ขั้นเทพจะกลับมาไหมฮะ
นี่
<laughs>
คนเรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็ตจัดไม่ว่าฟองฟอดคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้คนนี้แม่ของลูก
9 เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้ในซิทคอมเป็นต่อ เรื่องราวของซิทคอมเป็นต่อที่สร้างความสนุกสนานบันเทิงให้กับผู้ชม ผ่านลมฟ้าลมฝนมาถึง 20 ปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนเราแทบไม่เคยเห็นการปรากฏตัวของตัวละครในซิทคอมเป็นต่อ ในรายการหรือเรื่องอื่นๆเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรายการอะไร ก็เชิญนักแสดงของซิทคอมเรื่องนี้ไปออกกันเยอะเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนักแสดงแต่ละท่านก็มีแพลตฟอร์มทางโลกโซเชียลเป็นของตัวเอง จนเราได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของซิทคอมเป็นต่อมากมายเลยนะครับ สิ่งที่ผมพูดหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยซิทคอมเป็นต่อไม่ได้อยู่ใน safe zone แล้วนะครับ ออกจากจุดนั้นมานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะการให้สัมภาษณ์ของพี่เกลือกิติเชี่ยววงกุล นักแสดงและคนเขียนบทของซิทคอมเรื่องนี้ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการ History ซึ่งพูดถึงเรื่องราวของซิทคอมเป็นต่อ มีหลายเรื่องเลยนะครับ ที่ผมนั่งฟังอยู่แล้วว้าวมากๆเลย เป็นเรื่องที่ผมแทบไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ ซึ่งรายการ History นี้อยู่ในช่อง Songtopia ของ YouTube นะครับ มีโอกาสลองไปติดตามกันดูนะ วันนี้ผมจึงรวบรวมเรื่องราวที่มีความรู้สึกเซอร์ไพรส์และไม่เคยรู้มาก่อน มาแบ่งปันและพูดคุยกับเพื่อนๆกันนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาคอนเทนต์ของคนอื่นมาเป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ เนื่องจากผมเป็นแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าตัวเองรู้สึกว่ามันว้าวมากๆเลยนะครับ จึงอยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆนั่นแหละครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตทางช่องทรงโทเปียด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่นำเรื่องราวการสัมภาษณ์ของคุณเกลือมาเผยแพร่ให้กับเรา ชาวแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อ ให้เราได้รับรู้กันนะครับ ฝากเพื่อนๆไปติดตามช่องซองโทเปียกันด้วยนะ เพื่อจะเชิญคนอื่นมาสัมภาษณ์อีกนะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
แต่ละตอนนะครับ
ครับ
พี่ไปหาพริตตี้มาใช่
สักกลินดาวร้ายเนี่ยก็เกิดขึ้นจากว่า
อันเนี้ยมันมายังไงวะพี่ขั้นเทพจะกลับมาไหมฮะ
ช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์พี่เกลือ แกสารภาพนะครับว่าเรื่องราวมันยาวนานมา 20 ปีแล้ว แล้วสาวๆที่เข้ามาในซิทคอมเป็นต่อหลายคน ก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันมาตามยุคตามสมัยนั่นแหละครับ ใครจะคิดว่าในช่วงหลังมีสาวคนหนึ่งเข้ามาแสดงเป็นนักแสดงสมทบในซิทคอมเป็นต่อนั่นแหละครับ มันก็เหมือนปกติทั่วไปเนาะมีกอดกันบ้างมีกระลิ้มกระเหลี่ยกันบ้างพอพี่เกลือแกกอดสาวคนนั้นสาวคนนั้นเธอก็หัวเราะขึ้นมาครับแล้วเธอก็ขอถ่ายรูปเพื่อส่งไปให้แม่ดูตอนแรกพี่เกลือแกคิดว่าแม่เธอเนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่เกลือครับสรุปว่าแม่เธอเคยมาที่ซิทคอมเป็นต่อด้วยนะครับแสดงเป็นนักแสดงสมทบเหมือนกับเธอเลยครับและสิ่งที่เธอบอกกับพี่เกลือจนพี่เกลือแกตกใจก็คือแม่ของเธอก็เคยถูกพี่เกลือเนี่ยกอดมาก่อนนะครับผมเรียกว่าพี่เกลือเนี่ยเหมากอดทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ เดิมทีในช่วงนั้นมีซิทคอมบางรักซอย9และเฮงเฮงเฮงเกิดขึ้นก่อนซิทคอมเป็นต่อนะครับมีคำถามว่าแล้วซิทคอมเป็นต่อเกิดขึ้นได้ยังไงตามหัวข้อที่บอกเลยนะครับพี่เกลือแกบอกว่าการเกิดขึ้นของซิทคอมเป็นต่อมีเพียงเรื่องเดียวครับคือชาคริตแย้มนามต้องการเล่นซิทคอมเท่านั้นแหละครับคือพี่ชาคริตในสมัยนั้นแกอินกับซิทคอมต่างประเทศมากๆเลยแหละครับแกก็เลยคิดว่าอยากจะมีซิทคอมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยบ้างแล้วแกก็อยากเล่นเองด้วยครับสุดท้ายก็เลยเป็นที่มาที่ว่าพี่วอกเองเอ้ยไม่ใช่พี่เกลือเองแกก็ move ตัวเองมาเขียนบทให้กับซิทคอมเป็นต่อจนมีเป็นต่อจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับจุดเริ่มต้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดูมันเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะครับแต่อย่าลืมว่าตอนนั้นพี่เป็นต่อหรือพี่ชาคริตแย้มนามของเราเนี่ยถ้าเทียบกับยุคสมัยนี้ก็น่าจะเทียบกับมาริโอเมาเลอร์ได้เลยนะครับเรียกว่าแกโด่งดังเป็นอย่างมากเลยนะในสมัยนั้น พระเอกไม้เลื้อยในตำนานครับ คือเนื่องจากตัวละครต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาในซิทคอมเป็นต่อเนี่ยมีความเป็นชีวิตจริงของนักแสดงในตัวละครนั้นๆเป็นอย่างมากเลยนะครับพี่เกลือแกบอกว่ามันคือออฟฟิศของบริษัทแกที่ทำงานอยู่นั่นแหละครับมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะกินเที่ยวดื่มแล้วก็กลับมาทำงานใช้ชีวิตกัน24ชั่วโมงในตอนนั้นเลยแหละครับสมัยวัยรุ่นนะเนาะเอาสนุกเข้าว่าครับผมแล้วมันก็มีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งคือเจ้านายนี่เลยครับตอนนั้นก็จินตนาการถึงคุณบอยถกลเกียรตินี่แหละฮะ <laughs> ดูแลน้องๆให้อยู่ในรูปในรอยในร่องในรอยนะฮะแต่ถ้าจะเอาคุณบอยมาแสดงมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมครับสุดท้ายพี่ปุ้ยเธอก็มารับบทนี้ฮะก็นั่นคือ character ของเธอในชีวิตจริงเลยนะครับเธอคือพี่ใหญ่ของเป็นต่อนะยิ่งไปกว่านั้นเซอร์ไพรส์มากๆครับพี่หมอนหรือพี่ปุ้ยของเราเธอคือหนึ่งในผู้บริหารบริษัท Exact ครับ <laughs> ถึงว่านะเข้าถึงบทบาทเป็นอย่างมากเลยครับคงอึดอัดกับไอ้พวกกะเลวกะลาดหน้าดูเนาะในสมัยนั้น <laughs> เนื่องจากคุณเกลือเป็นหนึ่งในทีมเขียนบท ซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องใช่ไหมครับที่จะเอาคนเขียนบทมาเล่นซะเอง เนื่องจากตัวละครวอกมี character คล้ายกับพี่เกลือครับ ผู้กำกับจึงให้พี่เกลือรับผิดชอบในการสร้างตัวละครวอกออกมา ในขณะที่แกเขียน character ของตัวละครเสร็จแล้ว ก็มีการ cast นักแสดง ซึ่งนักแสดงที่เอามาก็มีลักษณะหน้าตาคล้ายๆพี่วอกหมดเลยล่ะครับ ใส่แว่นตรงแว่นตาทำดูติ๋มติ๋มหงิมหงิมมากๆเลยนะ จนสุดท้ายผู้กำกับก็เลยบอกว่าทำไมไม่แสดงเองเลย คือผู้กำกับบอกพี่วอกนะฮะว่ามึงทำไมไม่แสดงเองเลย เนี่ยจริงๆแล้ววอกก็คือแกนั่นแหละว่างั้นผู้กำกับบอกอย่างนั้นเลยนะ แล้วพี่วอกเนี่ยแกเขียนตัวละครตัวนี้จาก character ของแก ชื่อวอกก็เป็นปีเกิดของพี่เกลือนั่นแหละฮะ จเลเชี่ยววงกุลชื่อจริงของพี่วอก ก็เป็นนามสกุลแท้ๆของพี่เกลือด้วยนะครับ เรียกว่าแกน่าจะรักและผูกพันกับตัวละครนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เกือบแล้วนะพี่วอกเกือบไม่ได้แสดงเป็นพี่วอกแล้วนะ <laughs> เนื่องจากอีพี่ยมหรือคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มเนี่ยแหละฮะ แกรับบทพี่ยมอะนะ แกมักจะออกนอกบทอยู่เรื่อยๆ บางทีคิดอะไรก็พูดขึ้นมานั่นแหละครับ อย่างกรณีบ้านของพี่วอกที่อยู่ที่ลพบุรีเนี่ย เดิมทีไม่ได้ถูกเขียนโครงร่างเป็นบทนี้ไว้นะฮะ แต่เนื่องจากชื่อวอกก็หมายถึงลิงใช่ไหมครับ ในครั้งหนึ่งพี่ยมแกก็เลยพูดขึ้นมา เดี๋ยวกูจะส่งมึงไปอยู่บ้านที่ลพบุรี <laughs> สุดท้ายทีมงานเขียนบทก็เลยเขียนบทให้พี่วอกเนี่ยต้องมาอยู่ที่ลพบุรีฮะ มีพ่อแม่ขายมอเตอร์ไซค์อยู่ที่นั่น ก็มันเริ่มต้นจากพี่ยมนี่แหละ พูดอะไรไปเรื่อย เสร็จปุ๊บก็เลยต้องเขียนตามบทนั้นครับผม <laughs> พี่ยมนี่น่าจะเป็นคนเขียนบทอีกคนนึงนะ จากบทสัมภาษณ์ของพี่เกลือ เราจะเห็นว่าทีมงานของซิทคอมเป็นต่อเนี่ยอยู่ด้วยกันเหมือนกับครอบครัว หรือเป็นเพื่อนกันจริงๆนะกินเหล้าเที่ยวกันเหมือนในบทซิทคอมเป็นต่อเลยนะครับ
มึงเพิ่งรู้จักน้องโมเองมึงรู้จักเขาไม่ดีพอนะเว้ย
ไอ้วอกอะไรวะกูลืมมันจะจริงๆโทษโทษโทษเอาบทมาดูก่อน
ทั้งหมดจึงสนิทสนมกันมาก สนิทสนมกันเหมือนเพื่อนในโรงเรียนเลยแหละครับ เรียกว่าล้อชื่อพ่อกันได้เลยแหละครับ และแน่นอนครับ พวกเขาก็ล้อชื่อพ่อกันจริงๆฮะ <laughs> มันก็เลยลามมาถึงตอนแสดงซิทคอมเป็นต่อ ก็อีพี่ยมตัวดีนี่แหละฮะ พูดไปพูดมาก็ล้อชื่อพ่อพี่วอกฮะ <laughs> แต่ดันเอาชื่อพี่เกลือมาล้อจริงๆ จนพี่วอกก็เลยต้องมีพ่อที่ชื่อว่าตะก่ำนี่แหละฮะ <laughs> จริงๆมีเรื่องวุ่นๆของพี่ยมที่ทำให้ทางซิทคอมเป็นต่อ ต้องลง detail ตามที่แกพูดอีกหลายเรื่องเลยนะ พูดไปก็คงไม่หมดหรอกนะฮะไอ้สักกลินตัวดีเนี่ย <laughs> คำถามที่แฟนคลับอย่างเราอยากรู้มากที่สุดนั่นก็คือ ขั้นเทพจะกลับมาไหมและจะกลับมาเมื่อไหร่ <laughs> แล้วก็ได้ใจแฟนคลับไปเลยครับสำหรับช่องซองโทเปียนี้โดยเฉพาะผู้สัมภาษณ์พี่เกลือนะถามคำถามนี้ไปเลยครับสุดท้ายพี่เกลือก็ตอบว่าขั้นเทพจะกลับมาเป็นขั้นเทพไม่ได้หรอกตอนแรกเราใจแป้วเลยนะแต่ถ้ากลับมาเป็นอย่างอื่นเนี่ยได้อยู่เราก็ดีใจครับแล้วมีการพูดคุยกับสนยุคไปแล้วนะครับคือสนยุคเนี่ยแกรับบทขั้นเทพมีการพูดคุยไปแล้วแต่จะตอบหรือไม่ตอบนี่ผมยังไม่รู้นะและคำตอบที่สำคัญมากที่เราได้ยินจากพี่เกลือก็คือมีการวางแผนไว้แล้วว่าถ้าคุณสนยุคกลับมาจะรับบทเป็นใครคือวางแผนไปแล้วว่าจะทำยังไงเย้ปรบมือเลยครับ ดีใจฮะ <laughs> ขั้นเทพกลับมาแน่นอนแต่ไม่ใช่ขั้นเทพแต่จะเป็นสนยุคกลับมาในฐานะอะไรที่ไม่ใช่ขั้นเทพ <laughs> งงไหม <laughs> ไม่งงนะอ่ะดีใจกันอีกรอบครับ <laughs> เอาจริงๆนะครับคำตอบนี้ทำให้แฟนคลับอย่างเราชื่นใจขึ้นมามากเลยนะครับแม่รอมาตั้งนานเดี๋ยวกลับมาแน่นอนรอกันสักพักนะครับแฟนคลับทุกคน <laughs> พี่เกลือในฐานะคนเขียนบทเคยให้สัมภาษณ์ว่าแกเคยเขียนบทที่จะทำให้ซิทคอมเรื่องนี้จบลงในตอนปีที่ 4 ของการออกฉายแล้วนะครับเอาจริงๆมันก็เหมือนกับซิทคอมหลายๆเรื่องนั่นแหละครับมีอายุอยู่ประมาณนี้แหละนะแกก็เลยต้องเขียนไว้แต่แล้วมันก็ไม่ได้ใช้จริงนะฮะจากวันที่จะจบในปีที่ 4 แต่วันนี้กลายมาเป็น 20 ปีแล้วนะครับจริงๆอยากรู้จังเลยนะครับว่า บทจบตอนปีที่ 4 เนี่ยจบยังไงถ้าพี่เกลือ ออกมาพูดสักหน่อยนะหรือทำ spin-off อ่ะทำแยกออกไปเลยว่าจบแบบนี้นะทำออกมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยโอ้ service แฟนคลับ 20 ปีมากๆเลยนะครับเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเชียร์ครับเชียร์ปรบมือหน่อยเพื่อนๆ <laughs> มันเป็นการถอดบทเรียนจากซิทคอมเรื่องบางรักซอย 9 ครับคือซิทคอมเรื่องนี้เหมือนกับละครหรือหนังหรือซิทคอมทั่วไปนั่นแหละครับมีคู่พระคู่นางมีอุปสรรคในความรักแล้ววันหนึ่งก็สมหวังก็เลยจบลงฮะจะเล่นอะไรต่อก็คงยากแล้วแหละดังนั้นพี่เกลือแกบอกว่าถ้าเราไม่อยากให้ซิทคอมเรื่องนี้จบลงเร็วๆก็ต้องทำให้คู่พระคู่นางเป็นแฟนกันมาก่อนเลยคือได้กันมาก่อนเลย <laughs> แล้วตอนนี้อยู่ในสถานะเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้นคือมันไม่อาจจะมาบรรจบกันได้ง่ายๆใช่ไหมยิ่งไปกว่านั้นก็คือชื่อเรื่องเรื่องเป็นต่อครับตัวเอกก็ชื่อเป็นต่อฮะมันจึงต้องเป็นต่อไปเรื่อยๆครับเมื่อเป็นต่อไปเรื่อยๆจะเขียนบทให้จบเมื่อไหร่ก็ได้ครับหรือไม่ต้องจบลากไปเรื่อยๆก็ได้ครับ มันอยู่ที่คนเขียนบทแล้วครับตอนนี้เพราะแฟนคลับเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าคู่พระคู่นางจะต้องมาสมหวังหรืออยู่ด้วยกันคือมันมีคนคาดหวังแหละแต่ก็ไม่ได้คาดหวังมากครับมีคนใหม่มาเราก็เชียร์ฮะตอนนั้นน้องข้าวผัดมาเราก็เชียร์ไหม แล้วก็ล่าสุดก็น้องยาดามาเราก็เชียร์อีกครับเราเชียร์ไปหมดนะฮะแล้วก็ไม่สมหวังแล้วก็ไปต่อ นี่จึงเป็นจุดที่ต่างจากซิทคอมเรื่องอื่น จึงทำให้ซิทคอมเรื่องนี้อยู่ยาวนานมาถึง 20 ปี และจะอยู่ยาวนานเท่าไหร่ก็ได้ครับผม และทั้งหมดนี้เป็น 9 เรื่องที่เราอาจจะไม่รู้ในซิทคอมเป็นต่อนะครับ เรื่องราวทั้งหมด ถือว่าเซอร์ไพรส์สำหรับผมเป็นอย่างมากนะ เพื่อนๆเซอร์ไพรส์ไหมลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับ ขอบคุณช่องซองโทเปียเป็นอย่างมากนะครับ ที่เชิญพี่เกลือมาให้สัมภาษณ์ และขอบคุณพี่เกลือด้วยนะครับ ที่ไม่กักเลยบอกหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
พูดถึงความรักพวกคุณก็รู้น้องชมพู่เธออยู่โคตรไกลรักไปถึงแพ้ความไปแล้วเธอก็ไปไม่หันกลับมา เมื่อข่าวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายเมื่อข่าวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้ง